เพื่อนี่สิ่งที่พี่ต้องการลูกซองไฟเวอร์ชัน X2 เป็นเวอร์ชันใหม่อะครับหลังจากที่เวอร์ชันเก่าก็เป็นแบบบวก status บวก damage อะไรแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกันนะครับแต่รอบนี้บวกอัตราลั่นกระสุน 2 แล้วก็ความเร็ว reload 1ซึ่งแน่นอนว่าข้อเสียมันก็คือ magazine จะหายไป1นะครับแต่คือลูกซองตัวเก่าที่เป็นลั่น2เนี่ยก็คือจะไม่มีความสามารถในการ reload กระสุนเร็วนะครับแต่ตัวนี้มี reload กระสุนเร็วทำให้เรา reload ได้เร็วขึ้นนะครับ <laughs> ส่วนอื่นก็จะเป็นแบบอันนี้ก็ได้ใช้ได้นะก็แบบเหมือนเป็นตัวประกอบอะครับ แต่สำหรับใครที่งบน้อยก็สีเขียวก็โอเคนะอุ้ยเฮ้ยสีเขียวก็ถือว่าเป็น status ค่อนข้างดีนะครับบวกลั่นแค่1นะครับแต่ได้มาระยะบวกมาเป็น2นะครับแต่ ลูกซองอะเนาะก็คือแบบ ก็ลูกซองอะครับจะบวกระยะเพื่อมึงจะยิง100 เมตรเลยไงฮะถามจริงฮะคิดว่ามึงปีนปืนกลเหรอครับต้องใช้ระยะครับไอ้โง่โอเคนะครับเราจะมาสุ่มกันนะพี่มีเพชรอยู่48999นะครับเราจะดูว่าเราจะใช้กี่เพชรนะตอนนี้พี่ก็มีดราก้อนบอล3ลูกนะครับที่พี่ต้องขายก็คือต้องการก็คือ7ลูกกับใบปืนอีก3นะครับปาละสุ่มกันเลย โอ้โหกว่าจะมา โอเคครับได้ใบปืนมา1ใบขาดอีก2ใบ โอเคดราก้อนบอลมา1ลูก มาอีกแล้วใบปืนมาอีกแล้ว เจ็ดมาคนง่ายเหลืออีกใบเดียวเหลือใบเดียวเหลือใบเดียวมาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว โอ้โหขาดดราก้อนบอลตอนนี้ผมมี4ลูกแต่ใบปืนผมครบแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยครับขอดราก้อนบอลรัวๆดราก้อนบอลดราก้อนบอล เอามาทำไมล่ะเอ้ยดราก้อนบอลน่ะโอเคดราก้อนบอลมาอีกลูก มา ดราก้อนบอลมาเอ้า โทเค็นไม่พอ2ลูก ทำไงดีอะเติมทันไหมอะ หรือผมจะเอาอันเขียวไปก่อนละกัน ผมอยากได้อันนี้โอ้ ทำไงดีวะ โอเคเพื่อคลิปนี้พี่จะขับรถไปเซเว่นเพื่อเติมเงินตอนนี้เลยนะครับ มาแล้วทุกคน มาแล้ว ก็คือพี่ก็แบบ พี่ก็อยากแบบว่ามีเว็บเติมเกมเติมอะไรที่มันสะดวกสบายมากครับก็ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์ก็ <laughs> ก็เติมเพชรให้พี่สัก3 ล้านเพชรนะครับพี่ก็จะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยยิบหายแล้วกว่าจะไปถึงเซเว่นคือตอนพี่ขับไปเซเว่นเนี่ยพี่โดนรถ10 ล้อชนนะครับแต่ดีที่พี่ไม่ตายนะพี่ก็ลุกมาเดินชิวเลยนะครับพี่ก็รีบวิ่งกลับบ้านมาเพื่อนน้องๆเลยนะครับอันนี้คือ พี่ตายไปแล้วนะแต่นี่คือวิญญาณที่มา cast นะคือวิญญาณนะโอเคปะ ได้เห็นไรซุ่มต่อ เราขาดอีกกี่ใบนะขาดดราก้อนบอลอีก2 ลูกนะครับดราก้อนบอล2 ลูกจัดไป ไปอ้าวโอ้โหโอ้โหมาเลยเป็นไงโอ้เป็นไงเป็นไงดวงดีดวงโคตรดีบอกแล้วไม่ค่อยอยากจะใช้วิญญาณกดเท่าไหร่หรอกโอ้โห ได้แล้ว ก็แบบกดครั้งเดียวได้2 ลูกอะครับ แลกเลยละกันลังเลหน่อยเอากระบอกไหนดีจะ บอกไหนดีอะครับทุกคน ถ้าใครอยากให้พี่เอากระบอกแดงนะครับกดไลค์คลิปนี้100,000ไลค์ กดยังโอเค สรุปเอากระบอกนี้เนาะน้องๆเนี่ยน้องๆกดไลค์ให้พี่แล้วโอเคพี่จัดไปแล้วกันแล้วกระบอกนี้หนึ่งกระบอกปั๊บ โคตรเท่แต่ไม่ค่อยได้ใช้เพื่อ ผมน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะซองนี้ส่วนใหญ่ก็ซองควงอย่างเดียวเลยแล้วตอนนี้ผมก็เหลือใบอันนี้อีก2 อันใช่ไหมไอ้สีเขียวนี้ก็น่าเก็บนะมันบวกระยะไง แต่ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ อันนี้อ่ะบวก magazine เนี่ยโอเคอยู่แต่สุดท้ายผมก็ เอากระบอกไฟกระบอกเดียวแล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละต้องถือโชว์สาวหน่อยละกันสาวจะได้แอะเพื่องมาจะได้สาวจะได้แอะเพื่องมา <laughs> ก็เท่เลย เฟี้ยวจัดโอเค challenge ในวันนี้พี่จะมา สร้างห้องนะครับแล้วก็ 2-1 นะครับ 2-1 เพราะคลิปที่แล้วเท่าไหร่นะ4-1 แม่งไม่ไหวรอบนี้ลอง 2-1 มาหรือ 3-1 ดี3-1 ก่อนมาลองลดไปสักคนหนึ่งเผื่อจะแบบเผื่อจะสูสีอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันได้ cast เลยคอแห้งแล้วกูโอเคมาโหมด 4-4 นะครับ เจอโอเวอร์นะครับเจอสายบูนะครับท่านโอ้ยนี่เล่นในคอมด้วยโหแม่งโกงอะเล่นในคอมมาโคตรเอาเปรียบเลย เดี๋ยวผมจะเชิญออกทีละคนฮะเชิญเอาอันนี้ออกก่อนเลยไหมไอคอมเนี่ย คอมมึงไปก่อนเลย แบน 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 ปั๊บ 3-1ไม่ได้จัดจ่านะครับสังเกตตอนพี่สร้างห้องนะครับไม่มีใครแบบไม่มีเพื่อนพี่เลยนะครับคือใครก็ไม่รู้นะครับใครก็ไม่รู้นะครับโคตรตื่นเต้นครับ โอ้ใส่ skill มาไม่ครบด้วยใส่ skill ยิงแม่นมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยโคตรเปล่าประโยชน์เลยเดี๋ยวแมตช์แรกผมจะจับเป็นอะไรก่อนดีอะ AN ก่อนไหมซื้อ AWall ก่อน AWall สำคัญสุดนะครับแล้วก็ AN โอเคโอ้มา 3-1 ผมว่าน่าจะไหวนะครับ ถ้าไม่พลาดแล้วก็ไม่หล่นลานจนเกินไปพี่จะเล่นไกลๆนะครับเอ้ยอย่ากระตุกดิเฮ้ยปมบัตตั้งห้องเฮ้ย เฮ้ยบูสแต็กอย่ากระตุกดิบูแต็ก โหแม่งเป็นงานกันด้วยแม่งตั้งไอวอล โอ้เฮ้ยเฮ้ย นัดเดียว จะไหวยังไงอ่ะถามที่จะไหวยังไงฮะ กูจะไหวไหมตอบ อ๋อสู้สองไม่ได้ชิปหายแล้วชิปหายแล้วชิปหายแล้วแมตช์นี้ผมเอาเป็น Desert ก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหผมไม่โอ้โหแม่งโหดเกิน แล้วจะสู้ยังไงอ่ะมันไม่อ่อนให้เลยเหรอแม่ตะกี้นี้อาจจะเป็นแบบดวงพี่อาจจะไม่ค่อยดีไงโอเคแก้มือหน่อยละกันตะกี้พี่ก็ยืนนิ่งให้มันยิงหัวด้วยนะครับ ผมว่ากำลังเม่อๆอยู่เลย พอดีไม่ได้ว่ามือโทษทีละกัน นี่ไงนัดเดียวบ้างรู้สึกไง มึงห้ามซุปมึงห้ามซุปซุปเท่ากับโกง เป็นไงล่ะมึงนัดเดียวเหรอมึงนัดเดียวเหรอมึงเก่งเหรอมึงแอคเหรอมึงกูเป็นขี้หน้าพวกขี้แอคว่ะแล้วซองหัวมาครับตอนนี้ โอ้ไม่ผิวไม่ผิวเหมือนในคลิปเลย เข้าหัว ว้ายชิต นี่กดสองนัดไปสิครับ ไม่ต้องร้องพี่มันมาแรงไอ้น้องโทษที3-1ยังไงเอ้ายิงสิมึง3-4สวย ตัวท้าย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนล่ะไอ้โง่ออกมาสิเอ้ยไม่ไหวอะนะมันไม่ออกมาว่ะทุกคน มันน่าจะกลัวผมมันน่าจะหวั่นไหวในความโหดของผม ยิบ อย่างพวกมึงกับดีเซิร์ตบอกเดี๋ยวก็อยู่ละ เป็นไง นี่ไง ฝีมือบอกแล้ว3-1พี่ไหวครับทุกคน ปาดผมไปหนึ่งทีก็แบบ โอ้ได้ลูกซองละ โคตรเก่ง โคตรเก่งกูแม่งโคตรเก่งบอกแค่นี้แหละว่าโคตรเก่งไม่คือแบบเล่นเองนะครับเดี๋ยวมีคนหาว่าภาคเพิกจ้างเล่นอะไรเงี้ยแบบ โหสามหัวมันต้องเป็นยอดฝีมือขนาดไหนครับถึงจะเล่นได้ขนาดนี้ทุกคนคิดเอา โอ้โหเท่นะลูกซองเท่นะบอกเลยเท่นะ แต่เท่แล้วแดกได้หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับเราต้องลองนะครับ ผมอาจจะมีกดตัวบ้างนะครับเพราะว่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งเปิดแม่งเปิด ไอ้ เฮ้ย ตายวอดิ <laughs> ใจเย็นเพื่อน เพื่ออะไรวะเล่นเกมเพื่อ เฮ้ยเล่นเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยเล่นยีเพื่ออะไรอ่ะ สกปรกว่ะเฮ้ยสกปรกว่ะเฮ้ย คนสกปรกเลยดูเล่นดีเล่นเลยเล่นเลยอะไรเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้คนสกปรกเลยไอ้ไปเล่นเลยวะ ไอ้พวกโง่ โอ้ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนทำร้ายร่างกายตัวเองนะครับทุกอย่างคือการแสดงและ entertain นะครับ <laughs> มึงเล่นอะไรเนี่ยเล่นดีๆดีผมไม่อยากเล่นด้วยแล้วเอาจริงกดออกเลยยอมเสียบัตรสร้างห้องด้วย โอ้โหอะไรฝีมือสู้ไม่ได้เล่นสกปรกอย่างนี้แหละครับผมจะประจานทุกคนโอ้ย ล้นล้นกูล้นกูล้นมึงใส่กระสุนเร็วๆดีไป โอเคใส่กระสุนถือค่อนข้างเร็วนะครับ ระเบิด <coughs> เก่งมากครับ มึงเก่งมากครับสุดยอดตบมือ อีสปอร์ตน้ำใจนักกีฬาสุดๆมีระเบิดด้วยเป็นไงครบสูตรเป็นไง เกียร์ในวอลไม่พอ แม่งปาระเบิด ทุกคนต้องเป็นกำลังใจพี่นะครับ คนโกงมักแพ้เสมอ นี่โกงเหรอ เกียนเหรอมึงเกียนบอกมึงเกียนบอกกูหมั่นไส้มึงเท่กูหมั่นไส้พวกมึงเท่มาคำน้อย ตัวท้ายครับ ทำอะไรอ่ะ เช็ด มาโกงก็ได้แค่นี้แหละครับก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็นึกว่าจะเก่ง โหตึงมากผมบอกเลย โคตรตึง ผมว่าเอา ข้างหน้าก่อนดีกว่าเอาขวาก่อน หัว ดูเล่นดูแม่งเล่นมึงคิดว่ามึงสนุกมากกว่าวะฮะ ทำตัวกระจอกแบบเนี้ยกูละเบื่อ เจ็บเจ็บเจ็บ ปั๊มยา แม่ง จะระเบิดเพื่ออะไรวะ นี่หัวไปดิ เล่นระเบิดเหรอเล่นระเบิดเหรอ วงชิด ระเบิดภูมิใจมึงเล่นไปมึงเล่นได้มึงเล่นไปแค่นั้นแหละ โสโครกโอ้ แม่งมึงนี่ได้สกปรกเหมือนคือเลยเนาะโอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับขอโทษโทษปากลั่นไปโอเคขอโทษละกันขอโทษละกันก็ได้แค่นั้นแหละครับภูมิใจก็เล่นไปน่าเวทนาเนาะชีวิตอะฝีมือมีแค่นี้เนาะ โกงแล้วชนะก็โกงไปครับน่าสมเพช เอามึงไม่ล็อกเป้าไว้โง่โอ้ยปืนแม่งเนาะ ต้องเข้าตรงนี้ครับตรงนั้นโดนดักแน่นอน ระเบิดโอ้โหเท่มากครับ เอาเข้าไป สวยโหดมากครับโอ้โคตรเท่เลยโคตรเท่ยิงตอนกูล่วงเท่มากครับพี่สุดยอดไปเลยครับเป็นอะไรที่แบบโอ้เท่มากโคตรพี่แม่งยอดฝีมือเลยผมแม่งโคตรนับถือพี่เลยโอ้โห อยู่ไหน เพราะว่ามันโดดแน่มันโดดแน่ โหปืนโคตรรัวปืนโคตรรัวแต่ยิงไม่โดนติดกำแพงเฉย โดนหัว ดาวหนึ่ง เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เฮ้ยไม่ตาย ถือว่าโอเคนะปืนนี้ reload เร็วข้อดีคือตรง reload เร็วนี่แหละ101ระเบิดอีกแล้วพี่ นี่ โกงไปดิโกงได้ก็โกงไปดิลูกน้องไอ้ต่ออะฮะกูไม่ชอบเลยว่ะเฮ้ยมีคนดังก็ทำตัวอย่างนี้ ทุเรศผมก็ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่านะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับคือพี่ก็ไม่รู้ไงว่าตัวจริงตัวปลอมพี่ ก็ไม่ค่อยได้ติดตามอะครับโทษทีทั้งแบบ CG ทั้งโอเวอร์พี่ไม่ค่อยรู้จักเลยอะใครอะ ขอโทษละกันนะที่ไม่ค่อยรู้จักอะ โอ้โหโคตรกวนตีนเลยกูเนาะโอเคโอเค ดีๆละ ตอนนี้สกอร์ก็ 3-4 นะครับ ถ้าถามว่าผมมีโอกาสชนะไหมมีครับแต่น้อย โหไม่ติดหัวติดหัวงามมาก เอาไม่หัวอะไรโง่ เก่งจ้ะเก่งมากครับ <sighs> ไอโอเวอร์ตัวเดียวเลยไอมือระเบิดเนี่ยมันตัวเดียวเลยทำกูเสียหลักหมดเลย ทำให้ฝีมืออันโหดของพี่จะเสียหลักหมดเลยแบบเซอะแบบเทพเจ้าถึงกับเซครับเจอระเบิด ไม่ไหวว่ะ ถึงเวลาที่ผมจะต้องเกลียนระเบิดบ้างละ พี่เก็บกดมานานแล้วไม่งั้นพี่แพ้แน่ โอ้จริง 3-1 ผมว่าไหวนะเว้ยถ้ามันไม่เกรียนระเบิดเอาจริงผมว่าผมไหวว่ะ ทำตัวน่าสมเพชชิบหายฝีมือไม่มีว่ะ น่าจะเป็นตัวจริงนะหรือไม่ก็ตัวปลอมไม่รู้น้องๆรู้ว่าคอมเมนต์พี่ทีนะครับอาจจะเป็นตัวจริงก็ได้แต่เปลี่ยนชื่อมาบอกวะ แม่ง CG ส่งลูกน้องมาแม่งส่งน้อง มาปราบพี่อะ คิดว่ามึงพิวมากเหรอวะ โอ้นอนยิงกูด้วย เอ้ย พ่อคุณเป็นงูเหรอครับพี่โอ้นอนยิงกูด้วย เอ้า โอเคนะครับถ้ามันไม่ระเบิดพี่ก็ไหวนะครับ <laughs> จำชื่อไว้นะครับ over 125331L นะครับถ้าเจอห้องไหนเตะมันออกแม่งเกรียนเกินก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้โดยรวมแล้วลูกซองมันก็ถามว่าข้อดีขอสักทีเถอะ ระเบิดเพื่อไกลก็โดยรวมมันผมว่ามันโอเคนะสำหรับเป็นปืนที่น่ามีนะเพราะว่าลั่น2แล้วมันบวก reload กระสุนเร็วเนี่ยผมเป็นอะไรที่โอเคนะเพราะบางจังหวะที่แบบว่าพอรู้สึกมันชาร์จกระสุนเร็วทำให้เราสามารถบวกได้ต่อเพราะว่าตอนนี้เราเล่นแต่ลูกซองควงใช่ไหมแล้วลูกซองควงเป็นปืนที่ค่อนข้างจะใส่กระสุนได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วพอมาเล่นลูกซองยาวเนี่ยมันไม่ชินนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าแก้ได้ด้วยดีแล้วก็ลั่นเร็วด้วยใส่กระสุนเร็วด้วยข้อเสียแค่ลบแม็กไป1นะครับแค่นั้นเองนะครับก็ <sighs> ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยถ้ามีโอกาสหน้าพี่ก็จะมาแก้มือ 3-1 นะครับถ้าไม่เจอ ไอ้เนี่ยไอ้ยังไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันพิมพ์ตอบว่าไงวะ ไม่ตอบด้วยโอเคนะครับก็ไม่อยากให้เจอคนแบบนี้นะครับคลิปหน้า โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย